ตรงประเด็น เปิดสัปดาห์ด้วยมุมมองการลงทุนและภาพรวมเศรษฐกิจ กับทวีศักดิ์ เผ่าพัลลภ
ครับรายการตรงประเด็นวันนี้นะครับผมมี3ประเด็นหลักๆนะครับอันแรกก็คือเรื่องของการเจรจาเพดานหนี้สหรัฐนะครับ วันนี้บรรลุข้อตกลงเบื้องต้นแล้วนะครับถือว่าเป็นพัฒนาการที่ดีแล้วก็เป็นข่าวบวกกับตลาดนะครับ อันที่2นะครับก็คือเรื่องของการปรับดอกเบี้ยของแบงก์ชาติสหรัฐนะครับ ดูเหมือนก่อนหน้านี้ที่เราและตลาดเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นการปรับครั้งสุดท้ายนะครับในช่วงเดือนพฤษภาที่ผ่านมานะครับแล้วก็ไม่น่าจะปรับขึ้นแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าอาจจะมีการปรับขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าเราคิดว่าไม่ใช่เหตุผลนะครับที่จะไปปรับคำแนะนำนะครับซึ่งตอนนี้เรามีมุมมองด้านบวกต่อสินทรัพย์นะครับ High Quality Bond ทั่วโลกนะครับ อันที่3นะครับก็เรื่องของ จริงๆเป็นเรื่องของ specific กับหุ้น NVIDIA นะครับที่ปรับขึ้นมาแข็งแกร่งเพราะเรื่องเทคโนโลยี Generative AI นะครับที่ดูเหมือนจะ สร้างประโยชน์นะครับเอื้อกับธุรกิจของ NVIDIA นะครับเร็วกว่าที่หลายคนคาดนะครับแต่เราอยากจะมาคุยเรื่องของ implication นัยสำคัญกับตลาดด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับขอไปดู performance สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกว่า หุ้นเนี่ยถึงแม้จะ flat นะครับแต่ว่าต้องถือว่า perform ได้ดีมากนะครับถ้าดูว่า bond yield เนี่ยจริงๆปรับขึ้นแรงมากนะครับตัว2ปี bond yield สหรัฐเนี่ยปรับขึ้น30 basis point นะครับตัว10ปีเนี่ย10กว่า basis point นะครับแล้วก็ตัว10ปีวันนี้ yield ขึ้นมาที่ 3.8% นะครับปรับขึ้นมาสูงขึ้นแล้วก็อย่างรวดเร็วนะครับแต่ว่าหุ้นทั่วโลกเนี่ยก็ flat นะครับลบประมาณแค่สัก 0.5% นะครับหุ้นอเมริกาเนี่ยบวกได้ด้วยซ้ำไปนะครับสัก 0.3% เหตุผลที่หุ้นเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับ2ประเด็นนะครับอันแรกก็คือ ตัวเลขเศรษฐกิจนะครับหลายตัวในสหรัฐออกมาดีนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องผลประกอบการแล้วก็ guidance ของบริษัท NVIDIA นะครับที่ทำให้ตลาดเนี่ยมีความหวังนะครับในกลุ่มของ Semiconductor นะครับเรามาดูกันว่า จริงๆแล้วมัน valid แค่ไหนนะครับในแง่ของข่าวดีที่เกี่ยวข้องกับ NVIDIA ด้วยนะครับ ทีนี้ไปดูเร็วๆนะครับที่ bond yield ปรับขึ้นแรงเนี่ยดูตารางทางด้านขวามือ นะครับจะเห็นว่าถ้าไปดูปลายปีนี้นะครับเราคุยกันสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย การคาดการณ์ดอกเบี้ยตอนปลายปีจะอยู่ที่ประมาณสัก 4.6% นะครับวันนี้มันปรับขึ้นมา 5% นะครับใกล้ๆกับระดับดอกเบี้ยปัจจุบันเลยนะครับเพราะหมายความว่าตลาดเนี่ยมีการ remove การคาดการณ์การลดดอกเบี้ยในครึ่งปีหลังของปีนี้ไปทั้งหมดแล้วนะครับ หนำซ้ำเนี่ยกลายเป็นว่าในการประชุมเดือน 6 เดือน 7 นะครับ ตอนนี้ตลาดมีการคาดการณ์การปรับขึ้นดอกเบี้ยด้วยซ้ำไปนะครับก็บวกกันเนี่ยประมาณสัก 25 basis point ก็คือหมายความว่าตลาดเชื่อว่าจะปรับขึ้นดอกเบี้ยได้อีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะเป็นเดือน 6 หรือเดือน 7 ก็ได้นะครับ ทีนี้ประเด็นแรกนะครับมาดูเรื่องของข่าวดีอันแรกนะฮะคือเพดานหนี้สหรัฐนะครับในช่วงสุดสัปดาห์ทางไบเดนนะครับแล้วก็ตัวแทนทางฝั่งริพับลิกันก็บรรลุข้อตกลงนะครับที่จะขยับเพดานหนี้ขึ้นไปนะครับแลกกับการ ที่ทางเดโมแครตนะครับจะทำตามข้อเรียกร้องของริพับลิกันบางส่วนนะครับที่สำคัญก็คือจะเป็นการคุม spending ไว้นะครับในส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องกับกลาโหมนะครับไว้ 2 ปีนะครับ อันที่2นะครับก็คือเรื่องของการไปตัดสวัสดิการของคนอเมริกานะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ทาง ริพับลิกันอยากจะทำมาโดยตลอดนะครับคิดว่าเดโมแครตเนี่ยให้สวัสดิการเยอะเกินไปนะครับ ยกตัวอย่างสวัสดิการที่ตัดก็อย่างเช่นเรื่องของ food stamp นะครับที่มันต้องมี requirement เรื่องของชั่วโมงการทำงานต่อสัปดาห์อะไรพวกนี้นะครับมันก็ทำให้ requirement เนี่ยมันเข้มข้นขึ้นส่วนหนึ่งที่ Republican อยากจะให้เกิดขึ้นก็เพราะว่าอยากจะลด ค่าใช้จ่ายภาครัฐด้วยนะครับแล้วก็อยากจะให้คนเนี่ยกลับมาทำงานเข้ามาในตลาดแรงงานมากขึ้นด้วยนะครับก็ Republican ได้ไปบางส่วนแต่ว่าต้องบอกว่า ได้ไปไม่เยอะมากนะครับเทียบกับข้อเรียกร้องในตอนแรกเพราะฉะนั้น อันนี้ยังต้องลุ้นอยู่นะครับเพราะว่าจะต้องเอาประเด็นนี้นะครับข้อตกลงนี้ไปโหวตในสภานะครับอันแรกเลยต้องเป็นสภาผู้แทนราษฎรซึ่งทางริพับลิกันมีเสียงข้างมากอยู่นะครับแต่ว่ามีเสียงข้างมากไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นจะมีบางส่วนในริพับลิกันนะครับที่จะเป็นฝ่ายที่ extreme มากนะครับ สุดโต่งหน่อยอยากจะให้ลดสวัสดิการเยอะๆอะไรพวกนี้นะครับอาจจะไม่เห็นด้วยแต่ว่าถ้าฟังการพูดคุยกันเมื่อคืนนี้นะครับแล้วก็วันก่อนเนี่ยดูเหมือนจะมีเสียงเพียงพอนะครับที่จะโหวตเรื่องของการยกเพดานหนี้ให้ผ่านไปได้นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ก็เราคิดว่ายังมีความเสี่ยงอยู่นะครับแต่ว่าความเสี่ยงลดลงไปเยอะแล้วมุมมองเราเองเนี่ยเชื่อว่าน่าจะบรรลุข้อตกลงกันได้นะครับแต่ว่าก็เฉียดๆเหมือนกันนะครับวันนี้มันใกล้สิ้นเดือนเข้ามาทุกทีแล้วนะครับก็ต้องลุ้นกันอีกนิดนึงนะครับ ข่าวดีอื่นๆนะครับเดี๋ยวผมไล่ไปเลยนะครับมีข่าวทางด้านตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐสัก3ตัวนะครับที่สำคัญที่ออกมาค่อนข้างดีนะครับ อันแรกก็จะเป็นยอดขายบ้านใหม่นะครับในเดือนเมษายนโตถึง 4% month on month นะครับขึ้นมาในระดับที่เกือบจะใกล้กับระดับก่อนโควิดแล้วนะครับก็ต้องถือว่า เป็นการฟื้นตัวที่แข็งแรงเหมือนกัน นะครับอันนี้ เราก็เห็นการฟื้นตัวตรงนี้มาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับน่าจะเป็นตัว confirm ได้ว่า activity นะครับในตลาดบ้านของอเมริกาเนี่ยมันได้ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับถึงแม้ถ้าไปดูบ้านเก่าเนี่ยอาจจะยังฟื้นตัวไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่าถ้าดูยอดขายบ้านใหม่นะครับแล้วก็ดู activity โดยรวมเนี่ยต้องถือว่ามีเป็นข่าวดีนะครับอาจจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับ อันที่2นะครับก็คือ อันนี้จะเป็นตัวเลขนะครับเป็น personal Income และ Spending นะครับก็ดีทั้งคู่เลยนะครับ Personal Income เนี่ยโตถึง 0.4% month on month เท่ากับการคาดการณ์ นะครับแล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นแรงหนุนจากตลาดแรงงานที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง นะครับทางแบงก์อเมริกาก็ไปดูนะครับว่า จริงๆแล้วมันก็มี indicator นะครับของ private sector นะครับที่เป็น payroll index นะครับหรือ index ตัวเงินเดือนหรือค่าจ้างแรงงานเนี่ยซึ่งมันเติบโตดีนะครับประมาณ 0.7% month on month นะครับก็เป็นตัวที่อย่างที่เราเคยเรียนนะครับผมเอากราฟทางด้านล่างมาโชว์อีกทีว่าเรื่องของสภาพคล่องส่วนเกินจากเงินที่ได้มาจากตอนโควิดที่รัฐบาลแจกเนี่ยมันจะมีผลน้อยลงเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันหดลงมาจาก2ล้านล้านลงมาเหลือ 750,000 แต่ว่าในระยะถัดไปที่เหลือของปีนี้จะเป็นเรื่องค่าแรงที่เติบโตใช้ได้นะครับเพราะว่าตลาดแรงงานมีความตึงตัวมาช่วยลดแรงกระแทกเศรษฐกิจนะครับจากการขึ้นดอกเบี้ยนะครับจากปัจจัยความไม่แน่นอนต่างๆนะครับแล้วก็มาดูในแง่ spending นะครับยิ่งดีไปกว่านั้นนะครับบวก 0.8% month on month ในเดือนเมษายนนะครับเทียบกับการคาดการณ์ที่ 0.5% อีกตัวหนึ่งนะครับ คืออันนี้ก็สะท้อนจากภาพเศรษฐกิจที่มันมีความทนทานนะครับทำให้เงินเฟ้อ ดูเหมือนจะลงช้าจริงๆนะครับอย่างที่ หลายๆคนคาดนะครับแล้วก็เป็นตัวอธิบายว่าทำไมถึงมีการสะท้อนการปรับขึ้นดอกเบี้ยเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับไปดูที่ Core PCE Inflation นะครับอันนี้จะเป็นตัว inflation number ที่ Fed เขาจะชอบดูเป็นพิเศษนะครับออกมาที่ 0.4% month on month ทั้ง headline แล้วก็ core นะครับสูงกว่าการคาดการณ์ที่ 0.3 นะครับก็จริงๆแล้วมันก็มีเทรนด์ลงนะครับแต่ว่ามันลงช้านะครับแล้วก็ กลายเป็นว่าตัวที่มันควรจะ ลงได้ต่อเนื่องเนี่ยนะครับก็คือภาค Service นะครับ Service ที่ไม่รวมค่าเช่าบ้านเนี่ยนะครับที่เป็นตัวที่ Powell เขาดูเป็นพิเศษเนี่ยกลายเป็นว่ามันเร่งตัวขึ้นนิดหนึ่งนะครับจาก 0.3% มาเป็น 0.4% month on month นะครับอันนี้ก็ เป็นตัวที่ เป็นข่าวร้ายในข่าวดีแล้วกันครับก็ทำให้ทางเฟดเองเนี่ยก็เริ่มมีการเปลี่ยนท่าที นะครับ คนที่สำคัญที่มีผลกับตลาดนะครับในช่วง สัปดาห์ที่ผ่านมาที่ทำให้มีการคาดการณ์การขึ้นดอกเบี้ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ เป็นเฟด governor นะครับชื่อวอลเลอร์คนนี้จะมีอิทธิพลเยอะนะครับเพราะว่าถ้าดูการคาดการณ์ forecast ในแง่ economic number ของเขาเนี่ยมีความถูกต้องมากที่สุดนะครับในบรรดา Fed official มาก ในบรรดา Fed official ทุกคน นะครับแล้วก็เขามีมุมมองอย่างหนึ่งที่ต่างจาก Powell นะครับ Powell เนี่ยเขาไปมอง ตัว service inflation ที่ไม่รวมค่าเช่า นะครับเพราะว่าเชื่อว่าค่าเช่าเนี่ยสุดท้ายเนี่ย มันจะมีการอ่อนตัวลงมาเพราะว่าดอกเบี้ยขึ้นสูงนะครับกิจกรรมใน housing sector แย่ลงค่าเช่าก็คงจะแย่ลง นะครับแล้วก็ สุดท้ายจะมาช่วยให้เงินเฟ้อลงได้แต่ว่าทาง Waller เนี่ยเขามองว่าถ้าไปดู activity ในช่วงล่าสุดจริงๆเนี่ยกลายเป็นว่า housing activity เนี่ยมันเริ่มทรงตัวได้นะครับเพราะฉะนั้นเขาเชื่อว่าค่าเช่ามันอาจจะไม่ลงต่อเนื่อง นะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็ตัวเขาเองนะครับนายวอลเลอร์เนี่ยเขาก็บอกว่า น่าจะต้องมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยอีกอย่างน้อยสักครั้งหนึ่งนะครับอาจจะเป็นเดือนมิถุนายนก็ได้หรือถ้าไม่ใช่เดือนมิถุนายนก็ pause ไปก่อนนะครับแล้วก็ไปดูในอนาคตอีกทีว่าจะปรับขึ้นอีกทีเมื่อไหร่นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นมุมมองที่สำคัญนะครับแล้วเราก็เชื่อว่า ในวันนี้เองถ้าไม่ได้มีอะไรที่เป็น negative shock ต่อตลาดหรือเศรษฐกิจเข้ามาในช่วง 2-3 เดือนข้างหน้าเนี่ยเป็นไปได้เลยนะครับว่าจะเห็นการปรับขึ้นดอกเบี้ยอีก1ครั้ง แต่ทีนี้คำถามที่ตามมาก็คืออย่างที่ ทุกท่านทราบกันนะครับถ้าติดตามรายการก็คือเรามีการเชียร์ให้ซื้อตราสารหนี้คุณภาพสูงมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับแล้วก็เชียร์มาตลอดเลยนะครับถามว่าอันนี้จะเปลี่ยนมุมมองเราไหมนะครับต้องบอกว่าไม่เปลี่ยนนะครับเพราะว่า ถึงแม้จะปรับขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือไม่ปรับขึ้นก็ตามเนี่ยเราคิดว่าดอกเบี้ยมันใกล้จุดสูงสุดมากๆแล้ว นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ positive development ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเจรจาเพดานหนี้อะไรพวกนี้นะครับตัวเลขเศรษฐกิจ ที่ดีขึ้นเนี่ยโอเคมันก็อาจจะทำให้ จริงๆเป็นไปอย่างที่เราคาดนะครับว่าเราคิดว่าตลาดมอง เรื่องของการที่จะมี rate cut เนี่ยเร็วไปหน่อย เราไม่เชื่อว่าในครึ่งปีหลังจะเกิด rate cut แล้ววันนี้ตลาดก็สะท้อนมาอย่างที่เราคาดเลยนะครับคือถ้าดูกราฟด้านล่างเนี่ยนะครับเส้นสีน้ำเงินคือเป็นระดับดอกเบี้ยปัจจุบันเส้นสีส้มนะครับจะเป็น Fed Fund Futures นะครับเป็นการคาดการณ์ดอกเบี้ยของตลาดในปลายปีนี้นะครับคือวันนี้มันก็ขึ้นมาที่ระดับดอกเบี้ยปัจจุบันแล้วเพราะฉะนั้นก็ เรียกว่าไม่มีการคาดการณ์การลดดอกเบี้ยแล้วนะครับในปีนี้นะครับซึ่งอันนี้เป็นไปอย่างที่เราคาดแต่คีย์คือว่าพอมันเป็นช่วงท้ายของเศรษฐกิจนะครับมีการชะลอตัว มีความเสี่ยงของ recession ระดับหนึ่งเนี่ยมันจะมีการสะท้อนการปรับขึ้นโทษเนี่ยจะมีการสะท้อนการปรับลดดอกเบี้ยในกรอบประมาณ 6-12 เดือน 12 เดือนอยู่เสมอเลยนะครับก็สะท้อนด้วยเส้นด้านล่างสุดเนี่ยนะครับอันนี้จะเป็น Fed Fund Future ปลายปีโทษทีฮะ Fed Fund Future กลางปี 2024 นะครับจะเห็นว่ามันยังต่ำกว่าระดับปัจจุบันแล้วเราก็เชื่อว่าไอเนี่ย ยังไงมันก็จะต่ำกว่าระดับปัจจุบันไปสักระยะหนึ่งนะครับจนกว่าดอกเบี้ยมันจะมีการม้วนตัวลงจริงนะมันก็เราคิดว่า bond yield จะขึ้นก็ขึ้นได้ก็ระดับหนึ่งนะครับอาจจะขึ้นแรงๆไม่ได้นะครับ โอเคประเด็นสุดท้ายนะครับคือสาเหตุที่ตลาดสหรัฐเนี่ยทนทานมากนะครับและเป็นบวกได้ด้วยซ้ำในขณะที่ bond yield ขึ้นแรงๆขึ้นแรงมากๆในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย จริงๆเกือบจะเป็น story ของหุ้นตัวเดียวเลยนะครับที่ชื่อว่า NVIDIA นะครับหลายท่านอาจจะเริ่มได้ยินหุ้นตัวนี้มากขึ้นนะครับ NVIDIA เนี่ยจะเป็น บริษัทที่ทำเกี่ยวกับ Semiconductor นะครับแล้วก็ทำคอมพิวเตอร์ชิปนะครับที่ Advanced ที่สุดในตลาดนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยถูกใช้ ไปในธุรกิจ AI นะครับ ก็คือเป็นการประมวลผล artificial intelligence นะครับซึ่งต้องการเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ capability ของคอมพิวเตอร์ชิปที่สูงมากนะครับ แล้วก็หลังจากมีการเปิดตัว ChatGPT มานะครับในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับหุ้น NVIDIA เนี่ยก็รับข่าวดีมาตลอดนะครับแต่ว่ากลายเป็นว่าผลประกอบการล่าสุดนะครับรวมทั้ง guidance ของบริษัทเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นข่าวดีมากกว่าที่ตลาดคาดไว้ก่อนหน้านี้เยอะมากเลยนะครับตอนแรกก็ยังมีความลังเลนะครับว่าโอเคถึงแม้ ChatGPT มานะครับก็คงจะต้องมีการ adopt ใช้ generative AI กันมากขึ้นนะครับแต่ว่าทุกคนเนี่ยนะครับเรียกว่าทุกคนในตลาดเลยนะครับไม่คิดว่าจะมีการ adopt ใช้กันเร็วอย่างนี้นะครับกลายเป็นว่ายอดขายของ NVIDIA เนี่ยพุ่งขึ้นเร็วมาก นะครับแล้วก็ guidance ของบริษัทที่ outlook ที่ให้ไปต่อในอนาคตเนี่ยก็ดีมากๆนะครับก็ทำให้ในวันที่มีการประกาศออกมาเนี่ยNVIDIA เนี่ยขึ้นไปวันเดียว 24% นะครับแล้วก็ NVIDIA วันนี้เป็นหุ้นที่แตะ มูลค่า Market Cap เนี่ยเกือบ1ล้านล้านเหรียญแล้วนะครับแล้วก็ทำให้ มี spill over ทางด้านบวกนะครับไปที่หุ้นเทคตัวอื่นด้วยนะครับว่าสุดท้ายเทคโนโลยี generative AI นะครับในกรณีคล้ายๆกับ ChatGPT เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่มากระตุ้น sector นี้ได้นะครับทีนี้ คำถามที่สำคัญคือโอเคเราเห็นชัดเจนนะครับว่าดีกับหุ้น NVIDIA แน่นอนแต่ถามว่าจะดีกับหุ้น Semiconductor โดยรวมแค่ไหนนะครับวันนี้เรายังต้องบอกว่าเรายังมีความเคลือบแคลงสงสัยอยู่นะครับว่าอาจจะไม่ได้เป็น broad base ขนาดนั้นเพราะว่า NVIDIA เนี่ยเขามีความเชี่ยวชาญนะครับแล้วก็มีเทคโนโลยีที่ห่างจากคนอื่นมากๆนะครับคนที่ได้ประโยชน์หลักๆเนี่ยเผลอๆจะมีแค่ NVIDIA เนี่ยครับบริษัทอื่นอาจจะไม่ได้ประโยชน์มากขนาดนั้นนะครับและประโยชน์ใน leg ถัดไปถ้าเกิดเทคโนโลยี generative AI นะครับมาจริงเนี่ย มันคงต้องดูก่อนนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยบริษัทที่เอาเทคโนโลยีนี้ไปใช้ นะครับไม่ว่าจะเป็นMicrosoft นะครับที่มี ChatGPT Google ที่ก็มี AI ของตัวเองพวกนี้นะครับจะสามารถ translate พวกนี้นะครับมาเป็นเงินมาเป็นรายได้ที่เพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนอันนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นปัจจัยกดดัน Semiconductor ในระยะสั้นนะครับก็คือจริงๆตัว คอมพิวเตอร์ชิป นะครับ Semiconductor นะครับ ที่ไม่รวมสิ่งที่ NVIDIA ผลิตเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับยกตัวอย่างเช่น Memory Chip จริงๆ Price เนี่ยก็เป็นทิศทางขาลง นะครับแล้วก็ดูถ้าดูกราฟล่าง2อันนะครับจะเห็นว่า Inventory ในกลุ่ม Semiconductor Company เนี่ยจริงๆปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับมี มีปัญหาเรื่อง Inventory สูงนะครับแล้วก็เป็นปัจจัยกดดันราคาขายแล้วก็ Margin อยู่นะมันก็ ในระยะสั้นเนี่ยเราไม่ได้ positive กับ Semiconductor โดยรวมนะครับแต่ก็ยอมรับว่า NVIDIA เนี่ย จะได้ประโยชน์นะครับจากเรื่องของความ Advanced ของเขาเองนะครับแล้วก็เรื่องของ เทคโนโลยี AI นะครับจะส่งผลบวกนะครับต่อ Ecosystem นี้นะครับมากน้อยแค่ไหนเนี่ยคงต้องดูกันไกลๆนิดหนึ่งนะครับ ครับทั้งหมดของวันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจอยากเริ่มลงทุนนะครับสามารถเปิดบัญชีได้กับ EDGE นะครับเพียงดาวน์โหลดแอปนะครับ KKP Mobile ก็สามารถเปิดบัญชีได้เลยครับ
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile